ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อันนี้ก็ต้องมาบอกเพื่อนๆก่อนว่าที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย เป็นการถ่ายแก้นะครับ ถ่ายแก้งานที่มันผิดพลาดไปในตอนที่ถ่ายทำครั้งแรก ก็คือผมเป็นความผิดผมเองอะที่เพิ่งมามาเช็คทีหลัง คือคลิปอันใน episode เนี่ยมันจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามช่วง และช่วงแรกเนี่ยอันเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยเป็นการถ่ายแก้ในช่วงแรก ซึ่งช่วงแรกของเก่าเนี่ย คุณภาพเสียงเนี่ยมันคือมันไม่โอเคเลย คือมันมีเสียงแทรกจากภายนอกตลอดจนไม่สามารถใช้ได้
สวัสดีเพื่อนๆอีกรอบนึงครับ คือจริงๆก็ต่อจากคลิปเมื่อกี้แหละ คือเมื่อกี้ผมก็ตัดคลิปลงแล้วก็มาเริ่มถ่ายใหม่
ผมก็เลยตัดสินใจมาถ่ายใหม่ดีกว่า ซึ่งเหตุผลที่ต้องมาบอกเพื่อนๆเนี่ยก็คือว่าเพื่อนๆอาจจะสับสนไงถ้าผมใช้ของเก่า หรือว่าของใหม่นี่แหละเออเพื่อนๆจะสับสนอันใหม่นี่แหละ เพราะว่าอันเนี้ยผมโกนหนวดโกนเคราเรียบร้อยแล้ว แล้วใน episode เนี่ยมันแบ่งเป็นสามช่วง ช่วงที่สองกับช่วงที่สามเนี่ย คือหนวดเครายังไม่ได้โกนไง ใครที่มาเห็นเนี่ยก็ก็อาจจะงงว่าเฮ้ยอยู่ๆทำไมหนวดเครามันโผล่มาได้ยังไง ผมก็เลยต้องตัดสินใจทำคลิปแล้วก็บอกอธิบายตั้งแต่ช่วงต้น โอเคครับ ทีนี้ก็มาเข้าเรื่องดีกว่าของ episode นี้ จากที่ episode ที่แล้วเนี่ยหากจำได้เนี่ย ช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมได้ทำการท้าทาย เพื่อนๆผมนั่นแหละเอางี้ดีกว่า ว่าให้ลองมาเจอกันไหมในเกม Jump Force ทีนี้ อันนี้เล่าให้ฟังเลยนะว่าเนี่ยคือต้องบอกว่าคลิปเนี่ยช่วงต้นเนี่ยเนื้อหาก็เหมือนกับของเก่าที่ผมถ่ายไปแหละไอ้ผมที่ไม่ได้ใช้เนี่ยเนื้อหาทุกอย่างเหมือนเดิมวิธีพูดก็จะเหมือนเดิมหมด ง่ายๆก็คือในคลิปนั้นน่ะผมเจตนาให้เขาเห็นทีม เก้าสิบ สไตล์ของผมก็คือไซบะเรียวไดแล้วก็ฮิเอซึ่งจริงๆอันนั้นก็เป็นทีมที่ผมเล่นนะแต่ว่าผมมีทีมหนึ่งเตรียมไว้ที่จะเซอร์ไพรส์เขาอีกทีมหนึ่งที่ผมเตรียมไว้ก็คือทีมโอราร่าหรือว่าทีมหมัดรัว ซึ่งตัวละครทั้งสามตัวในทีมเนี้ยก็จะเป็นตัวละครที่มีท่าหมัดรัวกันทุกตัวเลย โดยที่ตัวแรกก็ได้แก่โจทาโร่จากเรื่องโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษ ซึ่งก็แน่นอนแหละทุกคนต้องรู้แล้วเพราะว่าชื่อทีมมันโอราร่าจะเป็นตัวละครอื่นไปไม่ได้สำหรับโจทาโร่เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าเก่งใช้ได้เลยทีเดียว เพราะจากที่สังเกตดูเนี่ยถ้าหากว่าตัวละครตัวเนี้ยมีเกรดพอเพียงเนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำ combo ยาวๆได้โดยไม่ต้องใช้ assist ช่วยช่วยเหลือเลยสำหรับตัวละครตัวที่สองนั้นก็จะเป็นเปกาซัสเซย่าจากเรื่องเซนเซย่านั่นเองครับซึ่งตัวละครตัวเนี้ยมีท่าหมัดรัวก็เป็นท่าเปกาซัสหมัดดาวตก สาเหตุที่เลือกตัวละครนี้มาคือ อย่างแรกเลยเนี่ย ช่องผมเนี่ยนอกจากจะทำเกมต่อสู้เนี่ยก็จะเป็นเกมในแนวคลาสสิกเกมหรือว่าเกมสไตล์ เก้าสิบ อะไรประมาณนั้น ซึ่ง เจ้าเปกาซัสเนี่ยก็เข้ากับทีมของเรา ทีมของช่องเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมชอบชอบเกาะด้วยเกาะของเปกาซัสเนี่ยสวยมาก คือในเกมเนี่ยเราทำออกมาได้เจ๋งอ่ะคือมีการโดนโจมตีแล้วเกาะแตกอะไรก็ มันได้ feel ไง แล้วก็ยังไงดี มีความชอบส่วนตัวด้วยเกี่ยวกับเรื่องนี้ จริงๆเรื่องนี้ผมชอบเคียวงะมากที่สุดนะ แต่เคียวงะไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ เล่นเปกาซัสแทนไปได้ไม่เป็นไร ส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็นเคนชิโร่ครับ จากเรื่อง หมัดเทพเจ้าดอนเหนือ หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของ อุดรเทวะ สำหรับเคนชิโร่เนี่ยผมก็คิดว่าเป็นอีกตัวนึงนะที่ว่าน่าจะเก่งเลยทีเดียว คือ combo ง่าย combo แรงแล้วก็ มีความเท่เป็นตัวละครที่เท่มาก เป็นพระเอกที่เรียกว่าตึงตลอด คือ ไม่รู้แหละพระเอกอื่นเขาอาจจะมีอารมณ์อื่นบ้าง แต่ที่เคนชิโร่แล้วเนี่ยคือแกตึงตลอดเป็นแบบ ถ้าเป็นทหารนี่คือเป๊ะเป๊ะเป๊ะเป็นตำรวจนี่คือแบบโอ้โหคุณยื่นเงินทำผิดกฎจราจรแล้วยื่นเงินไม่ได้เลยแกนี่ตบความคาที่แน่ และอีกอย่างหนึ่งนะที่เคนชิโร่เนี่ยเรียกได้ว่าเหนือกว่าคนอื่นก็คือ เรื่องของผู้หญิง เหนือกว่ายังไง โจทาโร่ตายเพราะช่วยลูก โจทาโร่นี่ตายเพราะผู้หญิงนะแต่ก็ยังโอเคเพราะว่าช่วยลูกสาว เซย่าเหนื่อยเพราะผู้หญิงเหนื่อยเพราะอาธีน่ามีหน้าที่ต้องรักษา อ่าทีนี้นึกออกยัง เคนชิโร่ดีกว่าตรงไหน เคนชิโร่ได้เมียเด็ก มันเคมลินเป็นเมียมันมันเลี้ยงต้อยตั้งแต่เด็กแล้วมันก็แย่งไอ้แบทไป ใครๆก็ต้องนึกว่าไอ้แบทเนี่ยได้กับลินเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเคนชิโร่นี่มันปาดหน้าเค้กไปแบบ อือหือ จะบอกว่าเป็น My Idol ก็ไม่ใช่แต่ว่ามันมันเจ๋งจริงเรื่องนี้ต้องยอมรับ โอเคหลังจากเล่นมุกป่วยๆไปแล้วก็ พูดถึงทีมผมบ้างทีมผมเนี่ยหลักๆก็ คือไม่ได้เน้นความเก่งกาจนะหรือตัวละครมันอาจจะเก่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะตามความรู้สึกผม คือผมเลือกมาแบบว่าก็ไม่ได้เน้น tier เน้นอะไรอะ่ะ คือเป็น mood ที่อยาก จะสร้างทีมที่มีกิมมิคอะไรให้โดดเด่น ทีนี้ทุกตัวเลยเนี่ยมันเป็นตัวระยะประชิดซึ่งผมก็มีความกังวลนิดๆว่า อาจจะเสียเปรียบถ้าเจอทีมที่มีการโจมตีระยะไกลหรือว่า เข้าหาได้ยาก อืมแต่ก็ไม่เป็นไรนะก็เราสร้างทีมมาสนุกสนุกลองใช้งานดูได้ประสิทธิภาพแค่ไหนก็โอเคแค่นั้น ถ้าอยากให้มันดีขึ้นก็ไปหาทางปรับปรุงพัฒนาเอาทีหลังอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดเอาไว้สำหรับคอนเซปต์ทีมนี้ พรุ่งนี้ผมนัดเขาไว้นะ เขาจะเอาทีมอะไรมาสู้ผมก็ไม่รู้ คือแน่นอนแหละเขาต้องมาลองเล่นดูก่อนมาซ้อมดูก่อนว่ามีทีมไหนเข้ามือ คือเมื่อวานต้อมกับพี่สิงห์เนี่ยก็ มาเล่นตามคำชวนของผมนะ แต่ว่าถ่าย footage ไปได้แค่ นิดหน่อยเท่านั้น สาเหตุเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเป็นความเข้าเป็นความเข้าใจผิดของผมเอง ตรงที่ว่าเกมเนี่ยเขามีระบบบันทึก replay ใช่ไหม แล้วด้วยความที่ผมเนี่ยไม่อยากที่จะ เปิดกล้องทิ้งไว้ตลอดเวลา ผมก็คิดในใจว่า เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยแล้วก็บันทึก replay ไปเรื่อยเนี่ย แล้วก็เราอยากจะใช้ช่วงไหนใช่ไหมแล้วก็เปิดเราออกมาเอาออกมาถ่ายแล้วก็ตัดต่อเอา ซึ่งตรงเนี้ย อันที่จริงเลยเนี่ยไอ้เจ้าบันทึก replay เนี่ยมันสามารถแสดงซ้ำได้เฉพาะอันสุดท้ายที่เรา เล่นอยู่ ซึ่งมันก็ทำให้งงไงเพราะว่า มันมีสล็อตให้บันทึกเนี่ยหลายสล็อตมากนะแต่ว่าดากลายเป็นว่าใช้ได้แค่อันสุดท้ายที่เราเล่นเท่านั้น คือก็ไม่เข้าใจว่าในเมื่อใช้ได้แค่อันสุดท้ายเนี่ยคุณจะทำ slot save มาหลายสล็อตทำไม อันนี้คือ มันไม่ make sense แต่ก็ไม่เป็นไรครับถ่ายใหม่ได้ไม่เป็นไรผมก็นัดกับต้อมแล้วก็พี่สิงห์แล้ว คิดว่าบ่ายๆน่าจะมากันเหมือนเดิม ทีนี้ จากที่เล่นกันเมื่อวานเนี่ยอันนี้บอกเลยนะว่าต้อมต้อมเก่งมากเก่งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเก่งแบบพวก pro player หรือผู้เล่นที่แบบเลเวลสูงๆมีความชำนาญอะไรพวกนี้คือเก่งกว่าผมกับพี่สิงห์เพราะว่าจากที่เล่นกันเนี่ยเมื่อวานเนี่ย ต้อม ต้อมชนะผมกับพี่สิงห์เนี่ยมากกว่าที่ผมกับพี่สิงห์เนี่ยชนะเขาอันนี้ต้องยอมรับว่าเขาเก่งกว่าพวกเรา แต่ก็ที่น่าชื่นชมก็คือเขามีเวลาเตรียมตัวมีเวลาซ้อมน้อยกว่าผมใช่ไหมแต่ว่า เขาเรียนรู้ได้เร็วมากคือเขามีพรสวรรค์เอางี้ดีกว่า ผมคิดว่าเขามีพรสวรรค์ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือของผมกับพี่สิงห์ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะโดนย้ำแค้นหรือเปล่าอาจจะไม่ได้ล้างแค้นนะอาจจะถูกเขาย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่ง ก็ไม่เป็นไรครับเล่นกันสนุกสนุก ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมเนี่ย จะสู้ได้ไหมหรือว่าจะเละเทะเหมือนเดิม ก็ อดใจรออีกนิดนึงบ่ายๆเดี๋ยวเขามาก็ได้จัดกันแล้ว วันนี้ก็ไม่ใช่วันนี้สิตอนนี้เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวกินปลาก่อนนะ เช้าแล้วก็หิวแต่เช้าเลยโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน วันนี้คุณจะ top form แบบเมื่อวานไหมครับ
วันนี้คิดว่าน่าจะไม่พลาดครับ วันนี้แล้วก็ มาลบคำครหาด้วยนะครับ ว่าหนวดดำไม่สามารถฆ่าได้และโกงครับ ผมวันนี้ผมจะปราบหนวดดำด้วยตัวผมเองครับ
ไอ้เหี้ย
ทุกคนเลย อ่า ลอง
ใครใครเป็นคนพูดผมไม่ได้พูดนะ
อ่ามีคนปรามาสผมไว้นะครับ
มีคนปามาด้วย
เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันโอ้ย เขาว่าพี่ไปปามาอะไรเขา
โอ้หนวดดำมันโกงไงเป็นตัวละครที่โกง
เฮ้ยมันโกงหรือเราไม่เก็ตเอง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิสูจน์ดูก็รู้
พิสูจน์นะ
อ่า
แล้ววันนี้ทีมอะไรทีมชิชิโอเคนชินพี่ไม่ประสบความสำเร็จ
ก็เขาไม่ใช้หนวดดำไงเขาให้นี่ใช้หนวดดำแล้วเขาจะหาวิธีฆ่าหนวดดำ
แล้วก็คุยกันนอกรอบกันมาแล้ว
เออ
โอเคเดี๋ยววันนี้ผมเล่นด้วยแล้วก็เป็นกรรมการตัดสินด้วยนะ
อ่า
แต่วันนี้ชนะไม่มีแจกข้าวแล้วนะ
ไม่มีอะไรทั้งหมดอ่ะ
เพราะเมื่อวานแจกข้าวแล้วก็ไม่ได้ถ่ายถ่าย <laughs> โอเคครับโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะดูว่าใครจะเปรี้ยวกัน มาถึงมันเอากันเลย
อาจจะ
แก้ไม่ทัน
อาจจะแพ้อาจจะแพ้ตรงนี้แหละคือเคาน์เตอร์สู้ไม่ได้
โอ้โหท่าเลย อืมเคาน์เตอร์ดีจริงๆเลย มองไม่เห็น ไก่เกินไปอุ๊ย โอ้โหท่าใหญ่มาก โอ้ตัดทันไหม ไม่ทันเฮ้ย ถึงตาย
เลือดแค่นั้นโดนท่าใหญ่เข้าไปก็ไม่รอดหรอก
อืม โอ้ยขโมยหลุด สวยงาม เคาน์เตอร์ดี ต้องยอมรับมันเคาน์เตอร์ดีจริง
มันซอยปุ่มรัวๆเร็วกว่าเราไง พอมันเห็นปุ๊บโดนแล้วกดเคาน์เตอร์อย่างเดียวแล้ว
โอ้โหเข้ามาโดนอีก
เรียบร้อย โดนท่าใหญ่เข้าไป
อืม
ไม่ตายเว้ย เหลือติ่งเว้ย
โอ้โหจับได้
แอซิดไม่ออกโอ้โหไม่ได้แอซิดไม่ออก อี
ใช้ไปแล้วไงสองตัวแอซิดอ่ะ
อืม ต่อท่าไม่ได้
น่าจะเดินเขาได้เข้าไปแล้วก็ใช้ท่าใหญ่ คือแอซิดไม่มีแล้วต้องแดกเข้าไป เนี่ยไอ้ท่าเนี้ยที่มันทุบพื้นแล้วแบบว่ากระจายออกไปอ่ะ เฟียงเฟียงกับพื้นเงี้ย เนี่ยท่านี้แหละ
อืมยิงขึ้นเต่าใส่หลังด้วย โอ้ my god เฮ้ย อืม ไม่ดีนะ โอ้โหตายสวย
โดนลูกซองยิง
ไม่รู้เหมือนกันทำอะไร
ลูกซอง คือจังหวะ
นี่ไงจ้ะหนีไปก่อน
อะไรวะ
จังหวะ หนึ่ง
โอ้ถ้า
คือ
สองหนึ่งสอง
ใช้ท่าใช้ท่าใช้ท่า
โดดถีบโดดถีบแล้วก็ลูกซองอัดหน้าเข้าไป
เฮ้ยอะไรจับมาได้เหรอ
โอ้เป็นท่ากับดักเหรอ โอ้ท่านี้ไม่ได้ โอ้ ทางที่แท็กตัวแล้วเนี่ย
ตบแล้วก็ยิง โอ้โหนึกว่ายิง
ไม่ผมแท็กตัวไปแล้ว กลายเป็นเสียแท็กไปเลย
ท่าไม่สมบูรณ์นี่หว่า ปกติอัดเสร็จแล้วบินใช่ป่ะบินแล้วอัดลงพื้นเสร็จแล้วก็
โอ้ยอะไรวะ
ใช้ท่าสิ ไม่น่าได้
ก็หมายว่าบล็อกไม่ได้วะ
ตัวละครบางตัวมีความสามารถในการบล็อกไอ้ต้อมตัวละครบางตัวมีสามารถความสามารถในการบุก
โอ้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 
เอ๊ะโอ้ไม่ได้ไม่ใช่เว้ย
โอซิริสเว้ย
ไม่ใช่
แง่ เนี่ยโอซิริส
เออนี่แหละมังกรฟ้าโอซิริส
มังกรฟ้าโอซิริสแย้แย้อากาศแย้อวกาศ อะไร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  ต่อหน้าต่อตา เฮ้ย ได้ครับไม่ได้การ
เอ้า
แล้วกาดได้ไงกาดได้ก็สวนเลย
เดี๋ยวก่อน ตัวผมรออยู่พี่เตะมามันจะถึงเหรอวะ
กาดไปแล้วกาดได้แล้วก็โจมตีสวนเลย
อ๋อเหรออ่ะ
เคนชินนะฮะหัวแดงแรงฤทธิ์กับหัวทอง
วันนี้ผมจะไม่ยอม
บุรพกา
ผมจะไม่ยอมเพราะว่าผมเอารอมาเพื่อเท่ก่อนวันนี้
นี่พี่สิงห์นี่เงียบเลยฮะสมาธิสุดยอดนะ
ชอบมาก
มาถึงก็จ้องหน้าจ้องหน้าเพื่อโอ้ยเจอจับไปนี่จับใช่ไหมผมก็ไม่รู้ท่าเหมือนกันนะ
อืมกลม
โอ้วงกลมด้วย แดดใหญ่แดดใหญ่ อืมจูลูโน่มาแล้ว มูดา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  แตกไว้ที่สุดท้ายแสดงว่าจะสวนเมื่อกี้
ๆมันนึกว่าหมดแล้วไง
เนี่ยต้นไม้บังแล้วเพื่อ เอสเคปสวย สวนด้วยอะไรอ่ะนาคานพเสียน อืมคาปาก้ารอครับ ไม่โดน อืม อันนี้สวยครับ เอาแล้วนะเขานี่หากินครับนาคานพเสียนนะครับ
ถ้าถ้ามันถ้าไม่ได้ป้องกันโอกาสไม่ได้ถ้าเป็นท่าจับ
มันเป็นท่าหากินนะครับอีกแล้วครับนาคานพเสียนนะครับ ท่านี้ท่านซื้อแต่ใดมาครับ อืมเจอจับคืนครับ เฮียเฮียเดียวโห จะเคาน์เตอร์เหรออุ้ยวาร์ปเว้ย อืมสวย ว่าเคนชินท่าฟันมันสวยนะ ต้นไม้ครับปลูกต้นไม้ครับรักโลกครับ สแตนรักโลก เจอ ไป โอ้โหเบรกได้เบรกได้ จับ ไอ้ยา ต่อยแล้วช้านะต่างคนต่างช้าครับ ยังไงยังไงอืมอุ้ยเจอท่านี้สวยงาม อันนี้จับปะเนี่ยต้อม โอ้แต่แพ้เว้ย
ต้องแพ้ต้องยอมครับผมนะเพราะเราเราไม่มีท่าในส่วนเขาท่านะ
นี่โดนเลย
เนี่ยผมแพ้ทางท่านี้จริงๆนะ
เนี่ยพูดมากพูดมากต้องโดนนะครับต้องเสียนนี่ท่าสุดยอดปะเนี่ย
แล้วผมก็เอาคืนไง
ไอ้ยะ
ผมบอกแล้ววันนี้ผมจะเอารอมาฆ่าเขา
อืม แทงแทง อ๋อแท็กแท็กอ่านผิด ขอข้าน้อยขอรับ อุ้ย มุดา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  แอนครับ ตระกูลแอน จูรูโน่แอนตระกูล เจอไปดิเคนชิน เพลงดาบรองนภา อือหือ แท็กแท็กที่โยกมา งัดสวย ไล่ตามไล่ตามนี่ไง ไอ้ไอ้นี่ท่าอะไรจับหรือไม่จับท่าตีธรรมดาป่ะอันนี้น่าจะจับ จับหรือเปล่าวะผมก็ไม่ได้เล่นตัวนี้ผมไม่รู้หรอก คนเล่นเงียบๆกันผมก็ไม่รู้ครับใช้สมาธิเยอะคนเล่น เจอ อันนี้น่าจะท่าสุดยอดนะ อืม อภิจุติเทววิญญาณโอ้โห ก็ชนะไปอย่างสวยงามหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะให้คนดูตัดสินแล้วกัน แก๊งสามดาบครับของมหาเทพสิงห์หมู่สี่ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ใครผลการแข่งขันผลการเล่นเป็นยังไงก็อย่างที่เห็นเห็นไปในคลิป คือจริงๆต้องบอกว่าเราเล่นกันเยอะมากนะแต่ว่าเอาเท่าที่ถ่ายมาเนี่ยเอาแค่นี้พอ คือถ่ายแค่ช่วงต้นๆช่วงระหว่างเนี่ยเราเล่นกันหลายทีมมากแล้วก็หลายตัวละครมีความหลากหลายมาก แล้วก็ต่างคนก็ต่างพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะคือทุกคน ทุกคนเนี่ยที่เล่นกันเนี่ยก็พัฒนาจากเมื่อวานขึ้นเยอะอย่างผมเองก็ เคาน์เตอร์เนี่ยค่อนข้างจะแพ้ทางต้อมมันใช่ไหมเมื่อวานวันนี้ก็พัฒนาขึ้นคือเคาน์เตอร์สู้มันได้มากขึ้นคือผัดกันเลยแหละผัดกันเคาน์เตอร์ไปเคาน์เตอร์มาคือสนุกมากแต่อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่า ช่วงหลังๆนี้คือไม่ได้ถ่ายไงถ่ายแต่ช่วงแรกๆเพราะ ก็คือ เราจะไม่สามารถเปิดกล้องตลอดเวลาได้ไงคือด้วยความร้อนด้วยด้วยแบตเตอรี่ด้วยอะไรด้วย ทีนี้อีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะพูดคือ ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยพูดไปว่าตัวเกมเนี่ยอาจจะขาดความหลากหลาย สายการเล่นอาจจะน้อย อันเนี้ย ต้องขอขอโทษแบบอย่างแรงนะ หลังจากที่ได้เล่นกับเพื่อน ได้เล่นกับคนจริงๆ แล้วก็ใช้ตัวละครหลายๆตัวสลับกันไป ก็ทำให้รู้ว่าเกมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสายการเล่นของตัวละครเนี่ยที่แตกต่างแล้วก็ชัดเจนอย่างบางตัว ถนัดการลัดดาวบางตัว ยิงพลังดีนะบางตัวก็คือยิงพลังอาจจะไม่ใช่โซนอะแต่คือเล่นระยะไกลได้ดี บางตัวก็มีสายจับทุ่มหรือว่าเป็นท่าเคาน์เตอร์จากเคาน์เตอร์ ซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องบอกว่า มันมีความหลากหลายมีความลึกอาจจะไม่ได้ลึกมากแบบพวก hardcore แบบ Tekken Soulcalibur แต่ว่า มันเล่นให้มันเล่นสนุกได้ เพราะว่าตัวละครก็ไม่ได้แบบว่าซ้ำๆซากๆกันอะไรเงี้ยสำหรับข้อเสียของเกมนะที่ผมเจอก็คือ เรื่องมุมกล้อง เวลาที่ตัวละครมันซ้อนกันเนี่ยตัวที่อยู่ข้างหน้าจอเนี่ยมันจะได้เปรียบมาก เพราะว่ามันจะบังตัวละครอีกตัวหนึ่งที่อยู่ ด้านไกลหมดเลย และยิ่งเป็นตัวละครที่ตัวใหญ่ๆอย่างหนวดดำอย่างเงี้ยหรือคางูยะอย่างเงี้ย มันจะบังบังคือบังมิดเลยถ้าแบบจังหวะมันซ้อนกันแล้วเวลาใช้ท่าเนี่ยบางตัวท่าแบบ กว้างๆเนี่ยก็จะไม่สามารถเห็นอีกตัวละครได้ ซึ่งตรงเนี้ยก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นเกมสามมิติ แต่ว่าก็ต้องบ่นหน่อยเพราะว่าเวลาเล่นบางทีก็หงุดหงิด เรื่องพวกนี้ จะมี part สามต่อไหมผมคิดว่าตอนนี้ยังก่อนดีกว่า เพราะว่าอยากจะเปลี่ยนเกมไปเล่น อยากจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมเรโทรบ้าง คือห่างมาหลาย อี พี แล้ว สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า ก็น่าจะเป็นเกมเรโทรอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ